ไปดูภาพของกล้องวงจรปิดนะคะ เป็นภาพเศร้าสลดค่ะ หลังจากที่อดีตสทค่ะ วิ่งออกกำลังกายตอนเช้า แต่กลับถูกรถสิบล้อทับขณะที่ตนเองวิ่งออกกำลังกายในครั้งนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่ค่ะ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ขณะเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อชน ทับร่างชายคนหนึ่งค่ะ นั่นคือสท ที่ชาวบ้านเรียกติดติดปากนะคะว่าสทคาวบอยค่ะ นายธีรวิทย์รัตนกุลอายุ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าชะมวง อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา และมีเอกลักษณ์ประจำตัวก็คือชอบแต่งกายแนวคาวบอยค่ะ หลายคนจึงเรียกท่านนะคะว่าสทคาวบอย ล่าสุดค่ะในวันนี้โชเฟอร์รถบรรทุกสิบล้อก็ได้เข้ามามอบตัวแล้วค่ะที่สภ.รัตภูมิ โดยเข้ามอบตัวกับท่านรองผู้กำกับการ โดยเข้ามอบตัวค่ะกับรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.รัตภูมิ ให้การเบื้องต้นนะคะว่าในตอนที่เกิดเหตุค่ะ ตนแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าขับรถชนคนตาย โดยขับรถไปส่งของตามปกติ ไม่คิดที่จะหลบหนี และมาทราบที่หลังค่ะว่าตนเองเนี่ยขับรถชนคนตายจึงติดต่อเข้ามอบตัว โดยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งสองข้อหาค่ะ ก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และข้อหาไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือ ด้านนายชัยวัฒน์นวลปาน พนักงานเทศบาลของตำบลท่าชะมวง ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุนะคะ บอกว่านายธีรวิทย์ค่ะ หรือสทคาวบอยคนนี้ค่ะ กำลังวิ่งออกกำลังกาย ปกติค่ะ สทคาวบอยจะวิ่งย้อนสอนแต่ในวันนี้วิ่งไปตามถนนจึงถูกรถสิบล้อชนและทับร่างจนเสียชีวิตดังกล่าว โดยในช่วงเช้าของวันเดียวกันก็เตรียมตัวที่จะไปสมัครเลือกตั้งสทเทศบาลตำบลชะมวงด้วย ในขณะที่บรรยากาศงานศพนะคะ ซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดนาสีทอง อำเภอรัตภูมิ ทั้งญาติและชาวบ้านค่ะ ต่างเสียใจแล้วก็เสียดายต่อการจากไปของสทคาวบอยคนนี้ และที่หน้าศพครอบครัวนะคะก็ได้นำชุดคาวบอยที่ชอบสวมใส่มาวางไว้ด้วยค่ะ โดยภรรยานะคะบอกค่ะว่าสามีตนเองค่ะชอบแต่งกายชุดคาวบอยมาก และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ชาวบ้านจึงเรียกค่ะว่าสทคาวบอย ในขณะที่ลูกสาวคนเดียวบอกว่าในทางคดีค่ะเบาใจที่คนขับค่ะ เข้ามอบตัวแล้ว แต่ขอให้ภาครัฐทำเลนสำหรับคนวิ่งและคนปั่นจักรยาน เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีก ส่วนชาวบ้านบอกค่ะว่าสทคาวบอยค่ะ เป็นคนจิตใจดีมีแต่ให้ชาวบ้านต่างเสียดาย เพราะกำลังจะลงสมัครสทของเทศบาลตำบลท่าชะมวงอีกสมัย สำหรับศพของสทคาวบอยนะคะ จะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่วัดนาสีทอง อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาค่ะ